อร่อยไหม แซ่บไหม The first time you
No, 10 times.
อันนี้น้ำเก๊กฮวยป่ะครับ
เก๊กฮวยค่ะ
ฮะ สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ผม Golf Nithi นะครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าเลย พอดีจะมี ไปที่วัดทุ่งเศรษฐี ชื่อคุ้นๆไหมครับ เหมือนกับที่เคยไปมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าวัดทุ่งเศรษฐีนั้นอยู่ที่ขอนแก่น คราวนี้อยู่ที่อุดร ผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน แต่ว่า พี่สาวกับพี่เขยผมชวนไป เพราะว่าจะไปทำโรงทานกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ พอดีตอนนี้ก็ 6 โมงกว่า เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลย ไปกันเลย let's go ขอติดส่งส่งให้ตัวข้าพเจ้าทีนะเถิด
ไม่ใช่เขตคนแก่ นี่เขตคนหนุ่มสาวเขา จะเข้าไปได้วะ เข้าไปก็ติด
สาธุ ครับหลังจากที่ใส่บาตรมาแล้วนะครับ ผมก็ กำลังจะเดินทางไป ตอนนี้ก็รอ สมาชิกเพื่อนร่วมทางอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะได้เดินทางไป เป็นไงตื่นเช้าเดินทาง
นานๆทีได้ตื่นเช้า
<laughs> นานๆทีได้ตื่นเช้า ไอ้คนข้างหลังตรงนู้นคอพับแล้วมั้งเนี่ย
รอคนสวยสองคน
<laughs> รอคนสวยสองคนหน่อยได้ออกสายหน่อยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูวิวข้างทางตอนไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ วัดทุ่งเศรษฐี พอดีเขามีพระป่านะครับ ก็เลย มาทำบุญทำโรงทานกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน
น้ำส้มค่ะ
ขอน้ำส้มนะครับ
ค่ะ เอาหยิบมาเลยจ้า จ้าจ้าไป
นี่นะครับ พอเขาเริ่มแก่ก็ เขาก็มา เขาเรียกว่าทำทานเนาะ อยู่ที่นี่ นี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ แม่ค้าอย่างคล่องอ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ ก๋วยเตี๋ยว มาชิม ดู เหมือนจะไม่อิ่มแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ชิมดูก่อน เดี๋ยวถ้าไม่อิ่ม ยังมีอีกหลายที่อยู่ ข้าวกะเพราเมื่อกี้ก็น่ากินมาก ขนมปังปิ้งก็มี จะต้องไปชิมหน่อยไปอุดหนุนหน่อย ลองมาชิมกันดูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมาก แต่ว่าถือมาไกลหน่อยเส้นมัน เป็นก้อน <laughs> อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย รสชาติดีรสชาติดี เดี๋ยวขอชิมก่อน อร่อย อร่อยไหม แซ่บไหม แซ่บไหม <laughs> อร่อยไหมครับ <laughs> อร่อย
พ่อโยมแม่ถือว่าเป็นปีกันครับ ลูกพระ
อันนี้ได้ขายอยู่ที่ไหนอะครับ
โยมแม่
อ๋อไม่ได้ขายเนาะมาทำเอาทานนะครับผม
ได้มา
ครับโอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ขอไม้ขึ้นมาปู
โอ้อันนี้มีอะไรอะครับ
อันนี้มันแก้วหวานค่ะ
มันแก้วหวานโอ้ยขอชิมหน่อยนิดนึงได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดู อร่อย คล้ายๆมันญี่ปุ่นเลย หวานเจี๊ยบ
ถือว่าเป็นบุญครับแดดแต่ก็แดดมือเนี่ย
ตรงนี้เป็นกะเพรานะครับผม
มันบดมากันบดให้
แม่ค้าสวยครับ
มาเด้อลูกหลานเราเข้า รับพรแล้วกินข้าวน้ำกันเด้อญาติโยมครับโยมพ่อโยมแม่กินข้าวตะกอนถือว่าเขาเป็นปีใหม่ขอบคุณครับ น้อยเข้าใจนะครับ
ระวังมันหกนะครับ
วันที่10ครับ
ใส่ตรงนั้น
ว่ามัน วัดไหน
ชาวบ้านครับเขาก็อย่างว่าแหละฮะ เราทำทานก็คือ มันคือการแบ่งปัน
มีปัจจัยใส่
เขาจะเอาอะไรก็สำหรับผมก็ไม่ติดนะเพราะว่าผมก็ทำโรงทาน
เรื่องนี้มาเนี่ย
สวัสดีครับ โอ้ผมขอสักถ้วยหน่อยดิครับ
แกก็ดีได้ยกป่ะ โอ้อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ
นี่สุดยอดเลยครับดูแม่ค้าสวยด้วย เห็นไหมฮะ
สมทบกัน
เดี๋ยวไปลองชิมดูครับ อันนี้ก็แจกถังนะครับ
ที่บอก
มันคือถังเปล่า
ไม่ได้พ่อ
เอา
น้อยต่อไปครับจะเป็นก่อนฟ้าก่อนนะครับเนาะ
ใส่
นี่ครับ เปื้อนหน่อยนะครับพอดีฝนมันตก ขนมจีนอร่อยอีกแล้ว พูดแบบนี้เหมือนคนจะอ้วนเลย อะไรก็อร่อย โดยเฉพาะกินตีนผมชอบมากเลย ตีนไก่นะ อันนี้ก็แจกถัง
เวลา
เป็นถังเปล่านะครับ
ถวายภัตตาหาร
จริงๆก็ถังที่บ้านผมแหละ
ต่อไปนะครับ
เพราะว่ามันเยอะ
สำหรับตอนนี้เราโมทนา
นะฮะเพราะว่าผมขายไอติมด้วยแล้วคราวนี้ มันเยอะ ก็เอามาแจกให้คนอื่นเอาไว้ทำประโยชน์ดีกว่า
พวกเราพร้อมแล้ว
ดูแข่งขันกันจริงๆเลยดู ฮะ แข่งขันกันมาก
อาทินันจา ต่อกาลและนานเทอญสาธุ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนครับผม Where you from?
I'm from Germany.
The first time you come here?
No, 10 times.
10 time.
Yes. More than 10 times.
You stay here? Around here?
Yes.
Okay. What you think this temple?
อาจารย์โยมเด้อ ครับ
Very nice temple.
กินข้าวน้ำ กันเด้อญาติโยมมาคอยกันแน่ครับกินข้าวกันก่อน
Nice temple. Okay. โอเคขอบคุณครับ
ตั้ง
นี่ก็เมื่อกี้ก็ ฝรั่งนะครับมาจากเยอรมันเขาก็มีภรรยาเป็นคนไทย
ว่ามีตับมงฮุงบ่เนี่ย แม่ อาจารย์ มีตับมงฮุงบ่เนี่ย
เขาก็เลยโอ้โหมา10
บ่
ครั้งแล้วผมเพิ่งมาครั้งแรกเองแต่ถามว่าตรงนี้มันก็ไกลจากบ้านผมอยู่เหมือนกันเนาะ
ไม่ขาดตับมงฮุงบ่ได้ขน้อย
เดี๋ยว
บินมาได้แก้วขน้อยดีใจขึ้นอีกตัวบ่ได้ว่า
เรา หลังจากรับบุญละอิ่มบุญละ หากินต่อ ไป มีไอติม อยากกินพอดี ก็โชคดีนะครับที่วันนี้มันไม่ค่อยมีแดด แดด ไม่แรงเนาะ ดีเลย ขอบคุณนะครับ
อยู่เรื่อง ครับ ของเรา
กินอีกแล้วกินอีกแล้ว
ก็ไปทำหลังจากบุญครับ
แต่ขนมนี่ ดูดิฮะคน ยาวเลย นี่ก็เป็น กุฏิ วัดนะครับที่อยู่ที่นี่ อยู่ในป่า บางที่ก็เป็นกุฏิ แบบว่าเป็นปูน บางกุฏิก็จะเป็น แค่มุงหลังคา ไม่มีผนังด้วยใช้ผ้ากั้นนะครับ ผมขออนุญาตให้ดู นี่นะครับท่านจะมีกรด แล้วก็เห็นแวบๆตรงข้างๆตรงนี้เป็นทางเดินจงกรมนะครับ นี่ ตรงนี้คือทางเดินจงกรมนะครับท่านจะมีที่จุดเทียนไว้ ตรงนี้ แล้วก็ จะมีตรงนี้นะครับเอาไว้ส่องแสงสว่างเวลาท่านเดินจงกรม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินจงกรมแต่อันนี้คือเทปูนไว้ ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นที่นั่ง สมาธินะครับ นั่งวิปัสสนา จะมีกฎไว้แล้วก็จะมีอาสนะ นี่ เป็นทางเดิน นั่นแหละฮะดูก็ถือว่าเป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับ แต่ว่าป่าก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ต้นไม้ แต่ว่าจะเป็นต้นไม้ซะเยอะซะมากกว่า เหมือนจะเป็นต้นสักนะครับ นี่จะเป็นต้นไม้สัก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เนี่ยท่านก็เอาดินมาลงนะครับเหมือนกำลังจะพัฒนาวัด ผมสวยนะครับ แหมทาแก้มเป็นหัวใจด้วยเลย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีจัดสถานที่ไว้นะครับ สรงน้ำพระ ปีใหม่นะครับผมสงกรานต์ ของไทยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพญานาคนะครับ
เอาเป็นปีใหม่กัน
ในกล้องเห็นเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ตรงนี้จะเป็นสีเขียวมรกตเลย ขอน้ำหน่อยนะครับ น่าจะเป็นน้ำลำไย กินอีกอะ กินทั้งงานผม กินจะครบทุกร้านแล้วเนี่ย
เท่าเด้อ
พอดีน้องขอปะแป้ง
เก้าสิบปีกายาแจให้ใส่คือดังแก้วมานี่นานคาแสงเจ้าภาพลงท่านเมื่อนี้เนาะครับเนาะได้มีอาหารการกินมาแจกพี่แจกน้องให้มีความสุขความเจริญ
เอาแล้ว ไปเลย <laughs> เอาเดี๋ยวพี่ป่าให้ด้วย เอาเป็นปลาวุ้นจิ้นหน่อย
อย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับเนาะให้ร่ำรวยๆเด้
ไหน เป็นปลาวุ้นจิ้นหน่อย
อลงท่านจบลงเนาะครับเนาะ
เอาไหม
พอระบุคือมากผมก็จะคำสิเว้า
เดี๋ยวพี่ป่าให้ โอเค ขอบคุณนะครับ
คุณแม่หรือว่าลูกหลาน
พี่มีแป้งอยู่หน่อย เดี๋ยวพี่ปะแป้งให้
ญาติพี่น้องของเรา
อ้าว
เนาะ ที่ได้ร่วมทำบุญ
นะครับ
ท่านมันเป็นจังไดขอให้บุญจังค่าคณะญาติพี่น้อง
ได้อะไรไปกินมั่งครับเนี่ย
เอาไปกินเอาไปกิน
เอาไปกิน
บ่มีเงินซื้อ
อ๋อ ก็เลยเอาไปฝากลูกๆหลานๆอ๋อ ได้ได้ครับผม โอ้ อิ่มหนำสำราญเลยนะครับ
เนาะ
ฮะ
กับแม่แยกทางกันไปน้อยๆคน
อ๋อ อิ่มหนำสำราญเลยนะครับวันนี้ ครับ โชคดีปีใหม่ครับ
โตเกียวค่ะ
ได้อะไรมาอีกแล้วครับเนี่ย
แล้วพวกคุณ
โตเกียว เอาข้าวไปแลกใช่ไหม
อย่าพา ฟังก่อน
ตอนนี้ก็เริ่มไปนี่แล้วนะครับ
ขน้อยดีใจ แดดกระแดดก็ฮ้อน
เอาเขาเรียกอะไรนะ ไปแห่
ว่าเฮาทำบุญ
ตอนนี้ก็เริ่มไปแห่แล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยอันนี้เหมือนกัน
นำกลุ่มน้ำเรือ
ที่จะไปกับเขา เดี๋ยวเราไปดูกัน พอดีมีน้อง อันนี้น้องหนึ่งครับน้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องผมเอง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เขาก็เริ่มเอาผ้าป่านะครับ เดินไปเหมือนกับไปหน้าวัดกันละ ก็จะมีคนไทยและคนต่างชาตินะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พูดไทยเก่งเลย เป็นคนที่ไหนครับ มาจากไหนครับ Where you from?
America.
อเมริกา
Yeah.
โอเค thank you
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ก็คนอเมริกานะครับผม เมื่อกี้คนเยอรมัน นี่คนอเมริกา มาจากไหนล่ะครับ
มาจากพัทยาค่ะ
พัทยา
ค่ะ
โอ้โห มาไกลเลย ต้นสวยมากเลยครับ
บินตรงบินตรง
โหบินตรงมาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับ ดูดิฮะคนเยอะมากเลย ผมก็ เพิ่งเคยมาแบบอยู่เต้นกับเขาเหมือนกันตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ คนเยอะมากเลย
อ้าวขบวนแห่เข้ามาแล้วเด้อครับเด้อ ลูกหลานเฮา คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงน้องนุ่งเนาะครับเนาะ เชิญเด้อครับเด้อเชิญร่วม เชิญร่วมแห่ต้นเงินเนาะครับเนาะ
มันก็เลือก ขาดก่อนแล้ว
อันนี้น้ำเก๊กฮวยป่ะครับ
เก๊กฮวยค่ะ
ฮะ อันนี้
น้ำโค้ก
โค้ก โค้กผสมใช่ไหม เหมือนเป็นเก๊กฮวยเลยอ่ะ ดูเขานะฮะ สนุกสนานมากเลยที่นี่ อ๋อ
เอาฟ้อนผู้ใดบ่ฟ้อนบ่ได้
ตอนนี้เขาก็เริ่ม ทำการที่จะถวาย ผ้าป่าแล้วนะครับ ก็จะมีญาติโยมที่เขามาทำกันเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้ก็ได้แห่เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สนุกสนานครับตามท้องเรื่องเลย ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันทุกคนนะครับผม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ครับ สวัสดีครับ